สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องปองปายมื้อนี้ก็พาท่านผู้ชมเลาะดงครับผมมื้อนี้ก็ อ่าย่างแต่เช้าฮอดแลงเลยครับพี่น้องมื้อนี้ก็อาจจะหน้าตาเหนื่อยนิดนึงนะครับต้องกราบขอโทษขออภัยท่านผู้ชมครับผมเหงื่อไหลไข้ย่อยแล้วก็ยุงกัดครับเข้าน้ำดงบ่ได้ใส่ยาฆ่ายุงหรือว่ายากันยุงทานะครับ ก็เลยอ่าอยู่ในสภาพนี้ครับพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมารู้จักกับต้น หมี่ครับพี่น้องต้นหมี่แบบนี้ครับผมเวลาเฮาย่างกลายสิมีกลิ่นครับพี่น้อง มีกลิ่นอ่าคนอื่นหรือว่าภาคอื่นภาษาไทยเนี่ยเพิ่นเอิ้นหมี่เหม็นนะครับตัวนี้หมี่เหม็นแต่บ่าวปออ่าคิดว่ามันมันมีกลิ่นหนึ่งที่คือเห็ดปวกครับพี่น้องเวลาเฮาไปเก็บเห็ดปวกบ่ว่าสิเป็นเห็ดปวกไก่น้อยเห็ดปวกแดงหรือเห็ดปวกใหญ่ก็ตามครับพี่น้องสิมีกลิ่นคล้ายๆกับ ต้นหมี่เนี่ยแหละครับพี่น้องจนลางเทื่อเฮาย่างกายต้นหมี่เฮาก็จนได้แนมหลบหลังว่าโอ้ยนี่มันมีเห็ดปวกแถวนี้บ่นะครับพี่น้องเนาะอ่านี่แหละครับมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของว่า หมี่เหม็นนะครับพี่น้องคนทั่วไปเพิ่นก็เข้าใจว่าอ่าเอาคือคือมีการรับรู้ว่ากลิ่นมันแบบเหม็นๆนะครับพี่น้องเหม็นคือเชื้อราเหม็นคือจังอิหยังกลิ่นปลวกที่มันหมักหมมแล้วเป็นเชื้อราเกิดเห็ดโคลนนี่แหละครับพี่น้องเนาะ อ่าแต่ว่า ปาวปอน่ะ ว่าเห็ดปวกนะกับใบหมี่เนี่ยครับผมมีกลิ่นคือกันครับพี่น้อง ปะฮะนี่ต้นหมี่นี่เพิ่นก็มีสรรพคุณหลายอย่างครับพี่น้องมื้อนี้ก็เลยอยากเอามาตอนมาฝากท่านผู้ชมครับผม อ่ามีหยังแน่น่ะนะครับผมเดี๋ยวไปชมไปติดตามกันครับพี่น้องว่าสรรพคุณของต้นหมี่มีหยังครับผม ท่านผู้ชมครับผมเฮามาเบิ่งสรรพคุณของต้นหมี่กันครับผม ตำรายาไทยเพิ่นใช้ฮากต้นหมี่เป็นยาบำรุงกำลังครับผมใช้ฮากเป็นยาแก้ไข้ออกฝีเครือครับผมเปลือกสดเนี่ยใส่อมแก้ปวดแข้วแก้ปากเหม็นครับ ซอยแก้ลมเป็นก้อนในท้องนะครับฮาก ต้มกับน้ำกินเป็นยาแก้อาการท้องอืดท้องเสียนะครับผม เปลือก ต้นนะครับผมมีรสฝาดเฟือนเพิ่นใส่ต้มกับน้ำ กินเป็นยาแก้บิดแก้ท้องเสียนะครับในส่วนของเปลือกนะครับใบนี่มีสรรพคุณเป็นยาขับเยี่ยวขับปัสสาวะครับผมอันเดียวกันนะครับผมยาขับปัสสาวะนะครับผมหรือยาเฮ็ดให้เยี่ยวดีนะครับผมในภาษาอีสานเฮา อ่า เป็นยาแก้ริดสีดวงแตกนะครับผม อ่าในส่วนที่เป็นริดสีดวงที่มันมันพองเป็นก้อนแล้วก็มันแตกนะครับผมมีเลือดมียางออกจังซี่เพิ่นก็สิใช้ต้นมี่นะครับผมเป็นยารักษานะครับผมในส่วนฮากของเพิ่นนะครับผมอ่าแต่วิธีการใช้นั้นเดี๋ยวเราไปศึกษากันอีกที่หนึ่งครับผม เปลือกอ่า ใส่ต้มกับน้ำนะครับผมเป็นยาแก้ปวดมดลูกของผู้หญิงนะครับผมเปลือกของต้น อ่ามีนี่นะครับผม ซอยกระตุ้นทางเพศความรู้สึกทางเพศนะครับผมในส่วนต้นของเพิ่นนะครับต้นมีนะครับผม เดี๋ยวกรรมวิธีเอามาใส่จังได๋นั้นเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงครับผม ในส่วนฮากของฮากกับเปลือกต้นมีนี่ครับผมมีสรรพคุณเป็นยาลดสมานนะ ใบใส่ตำพอกรักษาบาดแผลเล็กๆน้อยๆนะครับบ่เป็นแผลใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนยางใช้ตำพอกปิดทาแผลนะเปลือกนี่นำมาบด ให้มันเป็นผง อ่าใส่ผสมกับน้ำผสมกับนม อ่าทาแก้แผลอักเสบแล้วก็ เป็นยาห้ามเลือดได้นำครับ ใส่แก้อาการระคายเคืองบริเวณผิวหนัง ใบ ใส่อันเฮายองยองยองแล้วก็ลักเอามาทารักษากลากเกลื้อนได้ครับ เปลือกต้นมี ฝนทาแก้ผื่นคันแสบร้อนนะครับผม ใบนะครับผมหน่วยเพิ่นนะครับใบกับหน่วยนะครับผมอ่าซึ่งจะหน่วยเนี่ยจะหายากนะครับผมต้องเป็นต้นใหญ่ๆสูงๆนะครับมีรสเฟื่อน ว่าซั่นนะครับผมเอามาตำพอกรักษาฝีแก้ปวดนะครับผมตำรายาพื้นบ้านเนี่ยก็จะใช้เปลือกต้น ละเปลือกของต้นเนี่ยแล้วก็ฮากของต้นมีนะครับผมผสมกับอ่าเมล็ดหรือผลน้อยหน่า ที่แห้งนะครับคาต้นนะครับผมหน่วยหน่วยบักเขียบที่แห้งคาต้นนะครับผมมาผสมกันฝนกับน้ำทารอบฝี อ่ารัดหนองออกมานะครับผมคือว่าบีบคั้นเค้นหนองออกว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่าส่วนตำรายาพื้นบ้านของจังหวัดอำนาจเจริญนี่ก็ใส่ฮากต้นมีนี่ครับผมนำมาฝนทารักษาฝีโดยตรงเลยครับผม ใบเป็นยาถอนพิษฮ้อนนะครับผม หน่วยมันนะครับผมอ๋อหน่วยเมล็ดเมล็ดนะครับในข้างในครับผมใส่เป็นยาถอนพิษอักเสบต่างๆได้นะครับผม ยางต้นมีนะครับผมใส่ตำอันซึ่งมีรสฝาดร้อนนี่นะครับพี่น้องเนาะเอามาตำพอก ทาแก้ฟกช้ำแก้บวมนะครับผมซ้ำบวมฟกช้ำดำเขียวนี่แหละครับผม ฮากของต้นมีนะครับผมยังเป็นยา อ่าแก้อาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับผมเปลือกก็มีสรรพคุณซอยให้ แก้อาการปวดตามกล้ามเนื้อนะครับผมหน่วยดิบอ่าให้น้ำมันที่มี ที่สามารถนำมาใส่เป็นยาถูนวดแก้ปวดได้ครับผมอ่ายัง ซอยเป็นยาคลายเส้นเอ็นนะครับผมเฮ็ดให้เอ็นเส้นเอ็นอ่อนนะครับผมเปลือกของต้นนะครับ เปลือกของต้นมีนี่เอามา อ่าใส่ในการคลายเส้นคลายเอ็นนะครับพี่น้อง บางหม่องบางบอนมันก็เอาฮากมาตากแห้งนะครับผมดองกับเหล้าขาวกินเป็นยาแก้โรคเลือดนะครับผมเส้นเช่นว่าอันฤดูมาบ่เป็นปกตินะครับผมเป็นลมพิษหรือมุดมานนะครับพี่น้องเนาะเฮาสิใส่ยาอ่าฮากต้นมีนะครับผมมา อ่าดองกับเหล้าขาวแก้ อาการ พวกนี้นะครับผมนะ ราก ยังเอาไปเฮ็ดเป็นยาเย็นนะครับผมยาผงยาแก้สร้างได้นะครับพี่น้องเนาะนี่คือสรรพคุณของต้นมีนะครับพี่น้องซึ่งมีมากมายกายกองนะครับพี่น้องเนาะ ซึ่งต้นมีนั่นเฮาเห็น น้ำปลาน้ำดงนะครับผมเวลาย่างกายเพิ่นสิมีกลิ่นเหม็นคนอื่นก็มีเขาเขาจะว่ามีกลิ่นเหม็นครับผมแต่บ่าวปอว่าอ่าย่างกายต้นมีมันมีกลิ่นคล้ายๆว่า ได้กินอ่าเห็ดปวกครับพี่น้องเห็ดปวกบางคนก็จะว่าเหม็นเหมือนพวกอ่าเชื้อราเนาะครับพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่าวปออ่าเวลาเฮาไปเก็บเห็ดปวกเฮาสิได้กินแบบคือจั่งต้นมีนี่ครับพี่น้อง คือกันกับต้นมีครับ อ่าดังนั้นเวลาย่างกายบ่าวปอว่ามันหอมคือเห็ดปวกเพราะว่าบ่าวปอกินเห็ดปวกครับพี่น้องหรือเห็ดโครนนะพี่น้องเห็ดโครนรู้จักกันบ่นะบ่าวปอมักแซ่บนะครับแกงมันหวานผัดก็แซ่บแกงก็แซ่บครับพี่น้องเห็ดปวกนะครับพี่น้องนะคือกินคือใบต้นมีครับพี่น้องนะ เป็นจังไหนแน่ครับผู้ชมพาท่านผู้ชม อ่ามาตามหาสมุนไพรจนตะเว้นค่อยต่ำลงทั้งที่ตะเว้นตกหลักครับพี่น้องแง่มองหัวบ่าวปอเลยครับพี่น้องหันหลังเซตะเว้นตะเว้นแย่มากนะครับเลยอ่าเอาภาพบรรยากาศกลางดงที่แบบว่าตะเว้นค่อยตามลงมาฝากมาตอนพี่น้องนำครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาชมสรรพคุณของต้นมีนะครับพี่น้องเนาะต้นมีซึ่งมีอยู่ในป่าทั่วๆไปอ่าป่าโคกอ่าป่าดอนป่าเบญจพรรณ ป่าเบญจพรรณครับขอโทษครับเป่าผิดป่าเต็งลั่งนะครับพี่น้องเนาะก็มีต้นมีอยู่สลับประปรายนะครับผมซึ่งเฮาจะพ้อต้นมีเป็นพุ่มแล้วก็ต้นสูงขนาด หลายๆเมตรได้ครับพี่น้องเนาะมีทั้งดอกมีทั้งหน่วยนะครับพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้มาพ้อต้นมีที่เป็นต้นน้อยนะครับผมจะยังบ่มีดอกแล้วก็ยังบ่มีหน่วยนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวถ้าพอ ฤดูใดที่มีหน่วยแล้วก็มีดอกเดี๋ยวสิเอาดอกของต้นมีหน่วยของต้นมีมาฝากท่านผู้ชมอีกเทื่อนะครับมื้อนี้มาพ้อต้นแล้วก็มาชมต้นแล้วก็สรรพคุณของต้นมีนะครับพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศกลางป่าอ่าและก็สรรพคุณของต้นหมี่เว้าหลายยายห่างนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก่อนจากกันนะครับอย่าอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บอบอนะครับเพื่อ ให้ได้คลิปดีๆสรรสร้างคลิปดีๆแล้วก็หาสมุนไพรดีๆมาตอนมาฝากท่านผู้ชมครับผมอ่าแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้บาวปอในเด้อครับผมกด Subscribe กดบักกระดิ่งนะครับ เพื่อบ่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับผมว่าบาวปอสิมีหยังมาตอนมาฝากท่านผู้ชมนะครับผม <laughs> มื้อนี้ลาไปกับแสงพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าทางด้านทิศตะวันตกนะครับผม ลาไปก่อนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
จำบ่ได้ออกมือนะ ตัวใหญ่นะบ่ มีการเงียบนะ ต้องดองปูนั่นเด้น่ะ
ดองปู ฝนก็ตกรินริน
โอ้ยบ่เห็นเมื่อเรอยู่เฮือนจังสิเห็น นี่เด้
เฮ้ยได้น้อยหนึ่งพี่น้อง
เดี๋ยวจังไปเอาตัวนั้นอีกมันมีสองอันอืม
ได้น้อยหนึ่ง ได้ปลาค่อน้อย
นี่เด้
มาป่น <laughs>
เออ เดี๋ยวจังไปเอาไปเบิ่งตัวนั้นตัวนั้นบ่ได้ยามบ้าน